ค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะมีงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสาม ขึ้นอีกแล้วนะคะ
มีอีกแล้วต้องเตรียมเงินในกระเป๋ามาใช้จ่ายอีกแล้วอืม
อืม ไปอัปเดตเทคโนโลยีกันนิดนึงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
ค่ะ
นายบอมก็จะพาไป ดูนะคะ ความสวยงามของสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นสัญชาติไทยอย่าง iMobile นะคะ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็จะมีการเปิดตัวด้วย เดี๋ยวเรานายบอมนะคะจะพาไปดูว่าไอ้ตัวเนี้ยคือมันมีความสวยงาม แล้วก็มีลูกเล่นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวไปติดตามกับช่วง IT Refresh ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เตรียมพร้อมกับงาน Thailand Mobile Expo อีกแล้ว ก็มีมือถือใหม่ออกมาอีกแล้วครับ iMobile เปิดตัวมือถือตัวท็อปรุ่นใหม่ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับ ไอ คิว เอ็กซ์ ครับ ผมไม่แน่ใจเขาจะเรียก ไอ คิว เท็น หรือเปล่า สำหรับสเปคตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย เป็นสุดยอดของมือถือราคาคุ้มค่าจริงๆ ด้วยสเปคขนาด Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียว ตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ไม่ธรรมดา มาพร้อมกับจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว เอ๊ะ แล้วจะเป็นรุ่นท็อปได้ยังไง เขามี ไอ คิว หก อยู่แล้วที่ ห้า นิ้ว ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้เนี่ย จอขนาด สี่จุดเจ็ด จริง แต่ก็เป็น เอช ดี เหมือนกัน แล้วนอกจากนั้นกระจกเปลี่ยนจาก Dragon Trail ครับ มาเป็นทางค่ายของ Gorilla Glass แทน ซึ่งแข็งแรงเหมือนกันเลย คู่แข่งกันเลยทีเดียว สองค่ายนี้กระจก จุดเด่นของ ไอ คิว เอ็กซ์ ตัวนี้เรียกได้ว่าคือหน้าตาของมันมีความบางบางมากๆ บางกว่า iPhone ห้า นิดนึง นิดนึงจริงๆ เรียกว่าใกล้ๆกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้วหน้าตายังคล้ายกันอีกด้วย หน้าตาบางๆคล้ายกันด้านข้างขอบๆคล้ายกันสุดๆ ปุ่มเปิมนึกว่าก๊อปปี้กันมาแต่ไม่ใช่เลย เพราะว่าของ ไอ คิว เอ็กซ์ เนี่ย มีซิมสองซิม คราวนี้มาไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเป็นซิมใหญ่คือมินิซิมธรรมดา ซิมธรรมดาเนี่ยนะครับ กับไมโครซิมเลือกใส่ได้สองอย่าง ใช้งานได้พร้อมกัน ตัวนี้ support สามจี ด้วยเช่นกัน มีให้เลือกทั้ง สามจี สองพันหนึ่ง เก้าร้อย แปดห้าศูนย์ แล้วแต่โมเดลเลือกซื้อได้ จุดเด่นของมันครับ อีกตัวหนึ่งคือกล้องครับ ปกติแล้วเนี่ย กล้องในมือถือ Android หลายตัวที่เราเห็นเนี่ยจะมีลักษณะที่ปูดออกมาด้านหลัง ตัวนี้ครับไม่มีปูดออกมา ดูไฮโซทีเดียว เรียบไปพร้อมกับ body อันบางเฉียบ นอกจากนั้นแล้วกล้อง สิบแปด ล้านพิกเซล ใหญ่มาก ขนาดมือถือตัวท็อปท็อปยัง สิบสอง เลย สิบสอง สิบสาม อันนี้ สิบแปด ไม่เท่านั้น นี่ยังธรรมดาไป เรียกว่าตกใจแล้ว กล้องหน้า กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านนี่เท่ากับกล้องหลัง iPhone ห้า แล้วนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สำหรับ ไอ คิว เอ็กซ์ นี้มาพร้อมกับการ์ดจอระดับ Power วี อาร์ เอส จี เอ็กซ์ ห้าสี่สี่ ตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลย บอกได้คำเดียวว่าระดับน้องๆ iPhone เลยทีเดียว เทียบชั้นเทียบรุ่น ดังนั้นถ้าคุณเอาไปเล่นเกมกราฟิก สาม มิติ แล้วก็โอ้โห รับรองแรงแน่นอน พร้อมกับจอใหญ่ๆ สี่จุดเจ็ด นิ้ว เอช ดี เนี่ยนะ เยี่ยม อีกจุดหนึ่งที่เป็นสิ่งแรกเลยของ iMobile ไม่เคยทำมาก่อน เรียกว่าจะเหมือน iPhone เข้าไปอีกขั้นหนึ่ง คือแบตเตอรี่ที่ถอดไม่ได้ ฝาหลังเปิดได้ครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ถอดออกมาไม่ได้ ฝังติดเลย ฝาหลังเปิดออกมาเพื่อให้ใส่ Memory Card แล้วก็ซิมการ์ดเท่านั้นเอง วางขายแล้วเดี๋ยวท่านได้เอามาโชว์ให้ดู เรียกว่าน่าสนใจน่าซื้อ ต้องบอกราคา ยิ่งบอกราคายิ่งอยากได้เลย เพราะว่าเขาตั้งราคาเปิดตัวไว้ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ได้มือถือสเปคขนาดนี้ อย่าลืมแรมหนึ่งกิก แล้วก็มีพื้นที่ข้างใน สี่กิก ใส่ เอส ดี ได้อีกสบายมาก Micro เอส ดี เสียบโชะลงโปรแกรมเข้าไปได้ด้วย บางเฉียบถือไปไม่มีใครรู้นึกว่า iPhone ทำเป็นเนียนได้ ไปดูตัวจริงกันได้เลยในงาน Thailand Mobile Expo
Sign.